อุ๊ยร้อนมากๆเลยค่ะ ดื่มอะไรดี แน่นอนค่ะ เครื่องดื่มสูตรพิเศษ ชามัทฉะสูตรพิเศษค่ะ มาฟังกันว่ามีประโยชน์อย่างไร อุ๊ยอากาศร้อนอย่างนี้พี่ปลาก็ต้องเลือกเครื่องดื่มที่มีประโยชน์จริงไหมคะ และเครื่องดื่มที่พี่ปลาเลือกเนี่ยเรียกว่า ชามัทฉะสูตรพิเศษค่ะ เอาเพราะอะไรคะเขามีควบคุมขั้นตอนการปลูก แบบเรียกว่าเป็นชาสายพันธุ์ดีจากญี่ปุ่นนะคะ ปลูกในที่ร่มลำไรแล้วก็เก็บเกี่ยวด้วยมือ แน่นอนเลยกระบวนการตรวจสอบกระบวนการผลิตก็อย่างละเอียด อบด้วยไอน้ำเพื่อป้องกันการเกิดการติดเชื้อหรือเชื้อต่างๆ ทุกกระบวนการก็ต้องผ่านการควบคุมมาตรฐานความสะอาดสูงสุด บดด้วยหินแกรนิตชั้นดีเพื่อให้ได้ผงชาที่ละเอียด อุดมด้วยสารคาเทชิน ซึ่งอยู่ในกลุ่มของสารประกอบโพลีฟีนอล และที่ดีมากๆคือก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในชาเขียวค่ะหวีอย่าให้อากาศร้อนมาทำลายสุขภาพและทำลายอารมณ์ของเรานะคะ ดื่มเครื่องดื่มอย่างที่พี่ปลาดื่มค่ะ แน่นอน อยากรู้รายละเอียดถามมาเลยค่ะ